สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ่างวดนี้ก็คือพลาดไปอีกแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยกันทุกท่านด้วยนะครับ ก็ แต้มเดียวนะครับ มาสองหกนะครับ น่าเสียดายนะครับผม ทำได้สองสี่นะครับ แต่ว่ามันก็ อ่ามาจากงวดที่แล้วนะครับเจ็ดแปดอีกแล้วนะครับเจ็ดแปดเหมือนเดิม นะฮะโอ้โห ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะครับ มันออกอ่า ตัวที่งวดที่แล้วนะครับเจ็ดแปด น่าเสียดายนะครับ อย่างเมื่อกี้นี้ทำได้สองสี่นะครับมาสองหกน่าเสียดายมากเลยก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามาแก้มือกันนะครับ ที่นี่ก็ ทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูกันนะครับงวดนี้มี อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ สูตรเดิมนะครับ อันนี้น่าจะมา เข้าเป้าแน่นะครับผมว่า งวดที่ถึงนี้นะครับผมคือผมให้เน้นๆเจ็ดเจ็ดนะครับเน้นๆเจ็ดเจ็ดนะครับก็มีดังนี้นะครับ อันนี้ชุดบนนะครับสองหกแล้วก็ชุดล่างเจ็ดแปดนะครับ เรานำอ่าสองหกแปดนะครับ แล้วก็ สองเจ็ดแปดนะครับจับด้านหน้านะครับอันนี้ก็ตั้งไว้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ หกแปดเท่ากับหกนะครับแล้วก็ แปดสองเจ็ดเท่ากับเจ็ดนะครับผมอันนี้ให้ถึงแถวที่หกนะครับ ก็จะได้ หลักวิ่งก็มีห้าหกเจ็ดนะครับผมห้าหกเจ็ดนะครับ ด้านหลังก็มีเจ็ดกับหกนะครับด้านหลังนะครับ ที่นี่หนึ่งคงที่ครับแต่เราสามารถนำหลักสองมา มา ตั้งหลัก คู่จับคู่ได้เหมือนกันนะครับสองกับสองได้ครับ นะฮะก็ได้ประมาณนี้ครับ มีห้าเจ็ดห้าหกแล้วก็หกเจ็ดหกหกนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกนะครับผมแล้วก็ระวังนะครับ ระวังอ่าห้าแปดหกแปดด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> กลัวเหมือนกันนะครับห้าแปดนะฮะอันนี้ยังไม่เคยมาเลยนะครับห้าแปดนะ ห้าแปดนี่ก็ระวังเหมือนกันนะครับ ครับห้าเจ็ด นะครับหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด อันนี้แปดนี้จะมาจาก หลักสองนี่นะครับ นี่หก เจ็ดแปดนะครับถ้าเราลงสองเข้าไปนะครับก็จะเป็นแปดที่นี่เราก็ กันไว้แปดนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นห้าแปดหกแปดอันนี้ก็ระวังนะครับ นะฮะระวังนะครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผม งวดที่จะถึง เดือนหน้านะครับผม วันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับ ที่นี่เราก็ได้ลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมมั่นใจครับงวดนี้ว่ายังไงก็ต้องมานะครับ คืออันนี้ผมชอบส่วนตัวนะครับเจ็ดเจ็ดนี้อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับอ่า แล้วแต่ผู้เล่น นะฮะ วันนี้ผมก็ได้ลงมาเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับงวดที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ